สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สถานที่ออกหมาย สถานีตำรวจนครบาลลุมพินี ออกหมายวันที่ 22 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 ความอาญา คดีระหว่างพันตำรวจโท ภราดร สุวรรณรัตน์ ผู้กล่าวหา กับนายชาติชาย แกดำ และพวก รวม 16 คน เป็นผู้ต้องหา หมายมายังนายโชคดี ร่มพฤกษ์ อยู่บ้านเลขที่ จุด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  อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ด้วยเหตุที่ท่านต้องกล่าวหาว่าร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อโรค เอาใหม่นะคะ ร่วมกันจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด ฉะนั้นให้นายโชคดี ร่มพฤกษ์ ไป ณ ที่สำนักงานอัยการเขตแขวงปทุมวัน พบกับพันตำรวจตรีสุทธวัฒน์ ศรีภาวัน พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีในวันที่ 6 กันยายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา ลงชื่อพันตำรวจโท พันตำรวจตรี เป็นลายเซ็น
โอเค โอเค
สว. อะไรอ่ะ
โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว นี่คือชีวิตจริง เอา จบคลิป